สวัสดีคะ่ะหนูชื่ออะไรคะชื่อบอลชื่ออาดังๆเลยลูกชื่ออะไรฮะชื่อบอลน,น้องบอลน,น้องบอลมีอาการเป็นอะไรคะเป็นภูมิแพ้ตาภูมิแพ้ตาเหรอลูกอาการมันเป็นยังไงคะน้ําตาไหลคันเนหรอคะแล้วก็เป็นโรคอะไรนะคะคุณยายซีจีพดีและน้องนะคะเป็นโรคซีจีพีดีทึ่งเด็กในในระดับนี้นะคะโรคซีจีพีดีนี้ก็คือว่า จะเป็นภูมิแพ้ของตัวเองจะเป็นแผลไม่หายแต่น้องดื่มโกโก้ของเราแล้วอาการของภูมิแพ้ที่ตาของน้องดีขึ้นนะคะน้องวันนี้นะคะน้องก็มาหาหาแม่หนงหน้านะคะแล้วก็มาเยี่ยมมาเยี่ยมครูยุ้ยก็เลยแวะแล้วก็เอาโกโก้ให้น้องไปดื่มนะคะน้องน่ารักมากๆนะคะ อขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วติดตามผลนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยจะติดตามผลตลอดนะคะว่าอาการรักษาครั้งนี้จากการที่ดื่มโกโก้ของเราแล้วน้องดีขึ้นตามลําดับจะเป็นอย่างไรต่อไปโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะชื่อบอนชื่อจังเลยลูกชื่ออะไรฮะชื่อบอนน้องบอนน้องบอลมีอาการเป็นอะไรคะเป็น ภูมิแพ้ตาเหรอลูกอาการมันเป็นยังไงคะน้ําตาไหลคันเหรอคะแล้วก็เป็นโรคอะไรนะคะคุณยายพีดีและน้องนะคะเป็นโรคซีจิกพีดีซึ่งเด็กในในร,ระดับนี้นะคะโรคซีจิดีนี้ก็คือว่าจะเป็นภูมิแพ้ของตัวเองจะเป็นแผลไม่หายแต่น้องดื่มโกโก้ของเราแล้วอาการของภูมิแพ้ที่ตาของน้องดีขึ้นนะคะน้องวันนี้นะคะน้องก็มาหาหา แม่นงหน้านะคะแล้วก็มาเยี่ยมมาเยี่ยมครูยุ้ยก็เลยแวะแล้วก็เอาโกโก้ให้น้องไปดื่มนะคะน้องน่ารักมากๆนะคะ,อะขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วติดตามผลนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยจะติดตามผลตลอดนะคะว่าอาการรักษาครั้งนี้จากการที่ดื่มโกโก้ของเราแล้วน้องดีขึ้นตามลาดับจะเป็นอย่างไรต่อไปโอเคขอบคุณมากค่ะ